เพื่อนๆเคยเจอปัญหานี้กันไหมครับ ยางครอบเกียร์ฉีกขาด มีความร้อนเข้ามาภายในห้องโดยสาร ถ้าอยากรู้วิธีการแก้ไขเชิญรับชมคลิปนี้ครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่าน วันนี้ผมจะพามารับชมวิธีการเปลี่ยนยางครอบเกียร์ Isuzu TFR ถ้าหากยางฉีกขาดและเรายังไม่ยอมเปลี่ยน ผลเสียที่ตามมาก็คือจะทำให้ความร้อนภายใต้เครื่องยนต์เข้ามาภายในห้องโดยสาร และอาจส่งผลให้ระบบปรับอากาศทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ ขั้นตอนที่ 1 ให้เราถอดขั้วลบของแบตเตอรี่เพื่อกันไฟฟ้าลัดวงจร เพราะบริเวณที่เราถอดมีชุดเครื่องเสียงอยู่ด้วย เราจึงป้องกันไว้ก่อนนะครับ ขั้นตอนที่ 2 ถอดน็อตยึดพลาสติกครอบยางหุ้มเกียร์ โดยจะมีน็อตยึดทั้งหมด 4 ตัว ขั้นตอนที่ 3 ถอดหัวเกียร์ โดยให้เพื่อนๆสมาชิกหมุนทวนเข็มนาฬิกา ลำดับต่อไปเราก็ยกพลาสติกยางหุ้มเกียร์ออกได้เลยครับ และให้เพื่อนๆถอดยางหุ้มเกียร์ตัวกลางในลำดับต่อไป ในขณะที่เพื่อนๆถอดยางหุ้มเกียร์ในแต่ละส่วนออกมา ให้เพื่อนๆสมาชิกตรวจสอบรอยฉีกขาดและความสมบูรณ์ของยางครอบเกียร์ด้วยนะครับ ยางหุ้มเกียร์ตัวกลางของผมมีรอยฉีกขาด ผมเลยจึงทำการเปลี่ยนใหม่ทั้งชุดเลย ขั้นตอนที่ 4 ถอดยางครอบเกียร์ตัวนอก ยางครอบเกียร์ตัวนอกจะมีพลาสติกยึดอยู่รอบๆ ให้เพื่อนๆค่อยๆดึงออกทีละตัวตามภาพที่กำหนดนะครับ วิธีการประกอบชุดยางครอบเกียร์มีดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 เราก็จะประกอบยางครอบเกียร์ตัวในก่อนนะครับ ยางครอบเกียร์ตัวในของรถผม เจ้าของเดิมไม่ได้ใส่มา ผมจึงต้องซื้อมาใส่ใหม่ โดยการประกอบยางครอบเกียร์ตัวใน เราจะใช้วิธีสวมจากข้างบนลงข้างล่าง โดยที่ว่าเรามีตัวช่วยคือการนำน้ำมันเครื่องมาทาบริเวณรอบๆของคันเกียร์ เพื่อช่วยให้ลูกยางสามารถเข้าได้ง่ายๆครับ ขั้นตอนนี้ถือว่ามีความยากในระดับหนึ่ง แต่ผมเชื่อว่าเพื่อนๆสมาชิกทุกๆคนสามารถทำได้ครับ ขั้นตอนที่ 2 ประกอบยางครอบเกียร์ตัวกลาง การประกอบยางครอบเกียร์ตัวกลาง ให้เราใส่กลับตามองศาเดิมที่เราได้ถอดมานะครับ ขั้นตอนที่ 3 ประกอบยางครอบเกียร์ตัวบนเข้ากับแป้นยึด โดยยางครอบเกียร์ตัวใหม่ของเราเขายังไม่ได้เจาะรูมาให้ ให้เพื่อนๆนำไขควงแบนมาเจาะรูให้ครบก่อนนะครับ เมื่อเจาะรูเสร็จแล้วให้เรานำยางประกอบกลับเข้าสู่ที่เดิม ขั้นตอนที่ 4 ใส่ยางครอบเกียร์ตัวบนกลับสู่ที่เดิม เสร็จแล้วให้เรานำน็อตมายึดทั้ง 4 จุดตามเดิม ขั้นตอนสุดท้ายประกอบหัวเกียร์ โดยให้เพื่อนๆสมาชิกหมุนในทิศทางตามเข็มนาฬิกา สำหรับขั้นตอนในการถอดประกอบยางครอบเกียร์ก็เสร็จสิ้นเพียงเท่านี้ สุดท้ายแล้วก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ